ไม่ค่อยได้รีวิวแล้วก็เพิ่งมีคันแรกด้วยนะครับของเหล็ก ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งที่เป็นกันชนด้านหน้า แล้วก็ตัวที่เป็นกระจังด้านหน้า หนาและแข็งมากนะครับ ชุดแต่งของ Extrem นะครับ ด้านหน้าที่เป็นกันชนเหล็กทั้งหมดเนี่ยก็จะมีไฟเสริมมาด้วยนะตัวนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกัน ดูคันนี้ครับ ชุดแต่งด้านหน้า เหล็ก ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งที่เป็นกันชนด้านหน้า แล้วก็ตัวที่เป็นกระจังด้านหน้าเป็นเหล็กหมดเลย อันนี้กระจังหน้าตัวนี้เราเรียกว่ากระจังหน้าแบบ Extrem นะครับ เป็นเหล็กค่อนข้างหนาเลย หนาและแข็งมากนะครับ ด้านหน้ามีห่วงลากสองจุดเนาะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีไฟสามจุดด้านบนนะครับ ไฟสามจุดก็จะเป็นแสงสีเหลืองนะนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกเลย ไม่ค่อยได้รีวิวแล้วก็เพิ่งมีคันแรกด้วยนะครับ ชุดแต่งของ Extrem นะครับ ด้านหน้าที่เป็นกันชนเหล็กทั้งหมดเนี่ยก็จะมีไฟเสริมมาด้วยนะ ตัวนี้ติดคู่กับไฟตัดหมอกนะ ก็คือเนี่ยติดพร้อมกันเลยนะครับสำหรับด้านหน้าเป็นไฟสีออกเขียวๆนิดนึงตัวนี้นะครับ เป็นไฟแต่งนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ชอบชุดกันชนหน้าของตัวนี้ก็นะครับลองดูถ้าเกิดชอบก็สามารถระบุมาได้เราก็แต่งให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแนวไหน ชุดแต่งชุดแรกของโชว์รูมเลยนะครับ ตัวนี้ไฟด้านหน้าตัวรถนะครับ ลืมบอกไปตัวนี้ถ่ายมาจากรุ่นสปอร์ตนะครับสปอร์ตก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เป็นแสงสีขาวนะครับ ตัวนี้อ่าลำแสงสีขาว แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวัน Daytime Running Light เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ติดตั้งครอบไฟหน้าไปด้วยนะ ตัวนี้ด้านข้างนะครับกันชนเหล็กของ Extrem อย่างที่บอกก็ยาวมาถึงนี่เลยนะ ยาวมาถึงด้านหน้าเลยนะครับ เป็นชิ้นใหญ่มากสำหรับตัวชุดกันชนด้านหน้าตัวนี้นะครับ คิ้วล้ออันนี้ใส่เป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบหมุดหลอกนะครับเนี่ยเป็นหกนิ้วหมุดหลอกนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าสามารถระบุมาได้นะครับ อยากได้แบบหกนิ้วแบบเรียบหรือว่าแบบหมุดหลอกแบบนี้ไหมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ จะเอาเป็นทรงอื่นก็ได้นะครับสำหรับตัวคิ้วล้อ พระเอกของรถคันนี้ก็จะเป็นตัวแม็กกับยางตัวนี้นะครับแม็กกับยางเนี่ยจะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ แต่ว่าเป็นยางของ Toyo อาร์ ที นะ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแม็กเนี่ยติดลบ สี่สิบสี่ นะ ลบลึกเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยมันจะไม่ล้นนะ เหตุผลที่มันไม่ล้น เพราะว่าตัวล้อและยางเนี่ยยาง อาร์ ที เนี่ยมันจะเล็กน่าจะหน้ายางครับมันจะแคบกว่าตัวที่เราปกติเราใส่พวก เอ็ม ที สามสิบสาม อ่ะก็คือตัวเนี้ยหน้ายางมัน สองเจ็ดห้า นะครับเนี่ยสองเจ็ดห้า นะครับแก้มยางขนาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ สองเจ็ดห้า นะครับมันหน้ายางเนี่ยมันไม่ได้กว้างขนาด สามสิบสาม ที่เราชอบนิยมติดกันนะครับสำหรับตัวแม็กกับยาง ตัวนี้ก็มีการยกสูงขึ้นด้วยนะรถจะดูลอยขึ้นเพราะว่ายกสูงขึ้นประมาณ สอง นิ้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนปีกนก ถ้าเราไม่เปลี่ยนปีกนกนะครับจะมีปัญหาเรื่องยางกินนอกกินในเพราะว่ายางที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันหนักขึ้นนะครับแล้วก็เป็นยางที่มีขนาดใหญ่กว่ายางปกติจากโรงงานนั่นเองนะครับด้านบนตัวนี้อ่าก็เป็นแก้มข้างนะครับระบุคำว่าเทอร์โบมาเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแปรผันอยู่แล้วนะตัวนี้ กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับสังเกตง่ายบันไดข้างนี้เปลี่ยนใหม่นะเนี่ยเปลี่ยนใหม่เลยก็เป็นบันไดข้างแบบเหล็กนะครับอันนี้บันไดข้างเป็นของแฮมเมอร์นะครับ ชุดนี้ก็จะเน้นแต่งเป็นแนวเหล็กรอบคันนะครับเนี่ย เป็นชุดเหล็กหมดเลย แล้วก็ประตูนี้ก็ใส่กลับข้าง อันนี้เป็นกลับข้างแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ เพิ่มมิติเวลาเรามองจากด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะครับ เบ้ารองมือจับกันรอยนี่ ติดตั้งให้เรียบร้อยป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยบาร์เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นบาร์ hammer บาร์ hammer จริงๆอ่ะก็มีหลายแบบนะ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหน อันนี้ก็เป็นบาร์อีกแบบหนึ่งของตัว hammer นะครับ บาร์ hammer นะครับก็มีหลายแบบนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกมาได้ แต่สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็อยากได้ประมาณนี้อ่ะเนี่ยลองดูเป็นแนวทางการแต่งได้ ถ้าเกิดชอบก็ระบุมาได้เลยนะครับผมคิ้วล้อด้านหน้าก็ใส่มาแล้วด้านหลังก็ใส่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นทรงเดียวกันเนาะเป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะครับ แบบมีหมุดหลอกแล้วก็เนี่ยแม็กกับยางตัวเดียวกันลบสี่สิบสี่นะครับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะโมเดลของเขาก็จะมีมาอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวสปอร์ตนะครับมีบันไดเหยียบขึ้น ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะสปอร์ตให้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รมดำด้วยนะครับครอบฝาท้ายนี่ของแต่งนะครับ อันนี้ก็ติดเพิ่มเข้าไปทำให้ตัวด้านท้ายของตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น เว้นโลโก้ไว้นะครับ โลโก้เนี่ยก็จะมีกล้องซ่อนอยู่ใต้โลโก้นะเนี่ยเป็นกล้องมองหลังนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนั่นเอง เวลาเราถอยหลังก็สังเกตง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวรถ ขยับเข้ามาดูด้านในของตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยเห็นไหมฮะตัวสปอร์ตนี่จะเป็น วัสดุที่มาทำนี่จะเป็นหนังนะ เดินด้ายเป็นสีเทาแบบเนี้ยอ่าเป็นสีเทานะครับผม ก็ดูหรูหราขึ้นนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยนะครับ เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะเนี่ยครับ เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับ เดินด้ายสีเทาเหมือนกัน รุ่นที่ให้เบาะหนังตัวเริ่มต้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวสปอร์ตรุ่นนี้แหละให้เบาะหนังมานะครับผม ในส่วนของเรื่องของการสตาร์ทตัวรถนะครับ ก็คือเป็นปุ่มสตาร์ทนะตัวนี้อ่ากดปุ่มสตาร์ทได้เลยเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทหน้าปัดดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับนี่สังเกตง่ายนะครับสำหรับตัวหน้าปัดดิจิตอลแล้วก็จอกลางด้านนู้นนะครับ จอกลางจะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ รุ่นนี้มีที่ชาร์จไร้สาย Wireless Charger ให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือก สี่ โหมดก็คุ้มๆเลยนะครับ ถึงจะเป็นตัวขับ สอง แต่มีโหมดการขับขี่ให้เลือก สี่ โหมดสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ตัว สี่ ประตูสปอร์ตนะครับ จะแต่งแบบ Raptor Victor หรือว่าจะแต่งแบบกันชนหน้าเหล็ก Extreme ตัวนี้ก็ โทรมาสอบถามกันก่อนได้ เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ก็พาดูประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ